ชุดนี้คือกัน แค่เสียงหักดอกแก้วนี่
แม่จะบอล บอกแล้วจะไปหักเรื่องบักบอลบักบอลมันซัว มันหลายใจ
เอา
เหลือบ่ที่เจ้านั้นทนกับคนที่เขาบอกเคยฮักเจ้า แค่เศษความฮักที่หวังสิได้จากเขา เจ้า คงรอจนเหงาไปฮอดมือตาย บ่ต้องยื้อปล่อยมือถ้าเขาบ่ ฮัก
หนูหักเขาเศร้าบ่ได้สิลงจังได้ใจนี้จังสิลืม ยิ่งถอยออกมา น้ำตาเจ็บปวด ลืม บ่ได้
ไอ้ก็ฮักหนู จนเหลือใจ ถ้าหนูบ่ไหวก็เปิดใจ รับอ้ายแน่ผู้ว่าบ่มีสีให้กับคนแพ้แต่ แต่อ้ายยังฮักเจ้า
เจ็บเจ็บเก่าๆอยาก ปวดร้าวที่ผ่านมา
แก้วสุรา หยิบขึ้นมาสาบานร่วมกัน
หนูหักเขาเศร้าบ่ได้สิลงจังได้ใจนี้จังสิลืม ให้ถอยออกมา น้ำตาเจ็บ ลืม บ่ได้
ไอ้ก็ฮักหนู จนเหลือใจ ถ้าหนูบ่ไหวก็เปิดใจ รับอ้ายแน่ผู้ว่าบ่มีสีให้กับคนแพ้แต่ แต่อ้ายยังฮักเจ้า เด้อ
แน่นอนไปหมด
ตัวกับกูบ่ได้จักตัวเข้าใจบ่พี่น้องเพิ่นก็เห็นน่ะเห็นอยู่บ่ล่ะ เขาบอกว่ามันซัวซ้ำใด ไอ้เขาโอกาสได้บ่
หักเขาเศร้าบ่ได้ สิลงจังใดใจนี้จังสิลืมแห่งถอยออกมา น้ำตาจึง ลืม บ่ได้
อายก็ฮักหนู จนเบิดใจแต่หนูบ่ไหวก็เปิดใจ รับอายแน่หัวบ่มีสีให้กับคนแพ้ แต่ ใจอายยังฮักเจ้า เด้อ ถึงจังใดไอ้ก็ถ่าแนมคือเก่า
อ้ายก็เอาไปซะ
เขาโอกาสอีกเทื่อนึงได้อยู่บ่
มันเป็นไปบ่ได้ดอกอ้าย เสียงปรบมือสดๆดังๆค่ะ ขอบคุณนักแสดงด้วยนะคะ ขอบคุณน้องแคมปัสที่เป็นพี่เพชรสหรัฐนะคะวันน
ครับผมขอบคุณมากครับ
ี้ ผลงานเพลงเศษฮักค่ะ อย่าลืมขอไปฟังใน YouTube ค่ะ ผลงานเพลงนี้จบไปเมื่อกี้นี้เป็นผลงานเพลงของแพรวพราวและกับพี่เพชรสหรัฐนะคะ สวยอยู่บ่ค่ะ นั่นอย่ามาว่าเด้ อันบ่งามบ่ได้ผัวเด็กน้อยดอก
เป็นใส่ข้างเนาะว่าเจ้าของในหัวได้หน่อยนี่เนาะ
แพ้วพราว
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าดีท็อกนะคะ
เศร้าบาทนี่เป็นขอเพลงฉัน
เพลงไหน
หมาแหละครูตะวันฉันให้เธอบ่
โอ้ย เบิ้งสิไปห้ามเอาไอ้น้องลลิตาก่อน
ผู้ใดไอ้น้องนาริตา
เอาไอ้เล่าไอ้น้องลลิตา
ไอ้น้องนาริตาแม่บ่มือ
ลูกไส้ใหญ่แม่แพ้ว